สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แหมวันนี้กะว่าจะไม่ไลฟ์แล้วเนาะ <laughs> พระมีน้อยนะ เอาสักหน่อยเนาะ นะครับ ได้มา วันนี้ได้มาประมาณนี้นะครับ FC เดี๋ยวชมกันนะครับผม ไฟสว่างไปหน่อยเนาะ นี่ตรงนี้ฐานแซมครับเนื้อสวยมาก นี่ฮะ ได้มาวันนี้นะครับ นี่ฮะ เนื้อตุ๊บตับเลยครับ นี่ครับ FC ฐานแซม วัดระฆัง เนื้อจัดมากครับตรงนี้ เนื้อตุ๊บตับนะฮะ นี่ครับด้านข้าง ชมคร่าวๆเนาะ ซูมไม่ค่อยเก่ง <laughs> นี่ฮะ เนื้อตุ๊บตับเลยฮะตรงนี้ เป็นก้อนๆเลยครับ พระสภาพใช้มานะครับ ฐานแซมครับ สภาพก็จัดว่ายังพอสวยนะฮะ เนื้อจัดดีครับ วันนี้ได้จอบมานะฮะอันนี้ผมล้างนะครับ ตอนแรกมานี่ ผิวเป็นสำริดเลยฮะ ก็เลยคาใจนะครับล้างซะเลยนะครับ พอล้างเสร็จเนื้อกลับกลายเป็นเนื้อเงินนะฮะ <laughs> ไปโน่นเลยอันนี้พิมพ์แข้งติดนะครับ นี่ฮะ เนื้อเก่าฮะถ้าได้ส่องนี่เนื้อในจะเป็น ตามุ้งทั้งองค์เลยฮะย่นทั้งองค์เลย นี่ฮะ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังสวยนะครับ นี่ฮะ แข้งติดครับ เนื้อไปทางแก่เงินนะครับองค์นี้นะฮะ นี่ ส่องให้ดู นี่ฮะ FC นี่ เนื้อย่นเป็นตามุ้งเลยครับ ตรงนี้เส้นน้ำตกตรงใต้หน้าแข้งเนี่ยติดไม่ค่อยชัดนะครับ มีรอยติดแต่ติดไม่ชัดนะฮะ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่พระเก่ามากฮะ เดี๋ยวจะพยายามซูมให้ดูเนาะ นี่ฮะ จะรู้เรื่อง <laughs> นี่ฮะเป็นเสี้ยนเลยฮะเห็นไหมครับ เนื้อเป็นเสี้ยนเลยครับ แม่ นี่ฮะ ดูด้านหลังเนาะ นี่ครับ เก่าครับพระเก่า นี่ขนาดล้างแล้วนะ เนี่ยผมล้าง เนื้อตัวจริงนี่เป็นเสี้ยนเป็น ตามุ้งทั้งองค์เลยครับนี่ฮะ นี่ไม่แพงครับองค์นี้ไม่แพงนะครับหลักพัน นะครับ ล้างแล้วกลายเป็นเนื้อเงินไปเลย นี่ฮะ เผื่อ FC ท่านใดชอบนะครับ แบ่งปันกันนะครับผม พิมพ์แข้งติดครับจอบเล็กนี่ฮะ ตัวจริงเก่ามากครับ นะแต่จะ ซูมยากนิดหนึ่งฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ FC ไม่แพงครับหลักพัน ถ้าเป็นเนื้อเงินก็ฟุกไปเนาะแต่ผมดูแล้วแก่เงินนะโอกาสเป็นเนื้อเงินสูงนะครับ ก็เปิดไว้ 4,500 ครับ FC นะครับทักมานะครับคุยราคากัน อันนี้เก่ามากเลยฮะ ดูเป็นพิมพ์ จะดูเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมก็ได้เนาะหรือจะเป็นพิมพ์เจดี ผมก็ไม่ค่อยแม่นแต่เก่ามากเลยฮะ FC นี่ครับ เนื้อจัดครับ เอาคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวยังไงทักไลน์มาคุยนะทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ FC นะครับ เนี่ย สมเด็จ พูดถึงจอบเนี่ยจอบเนื้อเงินมีนะครับในตำราในหนังสือเล่มใหญ่มีนะ แต่ว่ามีน้อยครับรูปหล่อก็มีครับเนื้อเงินเนี่ยครับ มีในตำรานะฮะ ไม่ใช่ไม่มีครับผม นี่ฮะใครได้เป็นเนื้อเงินไปก็ฟุกเลยครับผม เพราะหายากนะครับหลังนี่แท้เลยครับนี่ฮะ ตอนแรกมานี่จะขึ้นคราบเหมือนเนื้อสำริดนะฮะ ดำทั้งองค์เลยฮะ ผมก็เลยล้างซะ <laughs> อยากรู้ว่าเนื้อในเป็นอะไรพอล้างมาเป็นเงินเลย นะครับ แต่ไม่การันตีว่าเป็นเงินนะแต่ตอนนี้คือเป็นเงินเลยนะครับ ให้ FC ไปลุ้นเอาเองเนาะถ้าเป็นเนื้อเงินก็ฟุกไปเลยแต่ตอนนี้เป็นเงินแล้วฮะ เนี่ย อันนี้ดูเป็นพิมพ์สังกตินะฮะ มาอย่างนี้เลยครับเก่ามาก ไม่แพงครับพันต้นๆนะครับ FC ทักมาคุยกันได้นะวันนี้มีผ้าน้อยครับ ดึก ดึกลองไลฟ์ดูนะฮะกะจะไม่ไลฟ์แล้ว <laughs> เอาสักหน่อยนะครับนี่ฮะ มาแบ่ง FC กันครับผม เอาคร่าวๆนะครับวันนี้ FC นะครับมีเท่านี้ครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะพยายามหาพระมาเยอะๆเนาะ <laughs> ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับผม